บัดนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2568 เป็นวันที่ 71 ข้าพเจ้านายพิสาร พิชัย มายาย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 4 บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา 7 บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตวิรสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตคุณโยควสัพพวัตตัง อสุมิตยัมขิปีตเถวยถาติทันเต เอกังวินาตทิตะเลสัมมาสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุปูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตถสัทถัง วินยูหิปันทิตชเนหิวินชยรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปรัพพนียัง เกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวชนาตายสุวิสุตัมปิ สมุตปสตังมานะสิสุทธปสาทฐานังปุญญาธิกานะสมะสมุตตตมะปุญญภูมัง ทุกขาปมุจจนมุขสรนังคตานังปูชาละเหตุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานสัจฉิกิริยายุปนิสยัตถัง สัมมากิเลสมละโสธานะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตติงทิวังคณเนสุนามัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสสารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชฌังตัสโสปนิสยจยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร 8 นะมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมราปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสสัตถุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคังนินยานิโกธัมมัทรสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาภูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมศิลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ 9 บทสวดนโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัทสะรัตนัตยสสะสาธุกัง นะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมการะปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทถวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการะสะเตเชนะวิถีมหิโหมิเตชวา 10 บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวสากายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนุนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังคเมยามะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามาภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควตังพิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาเทภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวาอินทรียนิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวา ขีลังเฉตวาปรีคังอินทขีลังโอหะจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังมานามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรถภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ สิโลกัมมนุสกัสสามิยัตถภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปฏิหัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานัสสาสุทธาวิปสัมมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิลวัฏเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสัสสะสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานทัสสนังอเปเกสตมัทธขุงสหสังอาถสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทธสงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาปุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายววคิตวานจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยะขาภูมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสันนิเวสนังพินโยนังสัตสหัสสังยะขานังปยุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตลัทโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวนทานามา มหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวนทานามา มหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวนทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวนทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตละโถทักขีเนนะวิรุฬหะโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลลมานาอัถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสัทธามายากุเดนตุวิเดนตุวิปูจวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพะรูสุริวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลสหตชกากัมพลสตราอาคูปายคาสหายาติภิยมุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคามัสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปะขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชชปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสุรนามกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะพลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุมัทธมุปาคมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสมุจยสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวชลมักกิสิขาลิวะอริธกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนะรัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนะรัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอาคูอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทววิจักขณาสภามัตตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทเสเตทัสธากายาสัพเพนะนัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกายยสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมมิตาทเสเตทัสธากายาสัพเพนะนัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนะนัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาขันฉุงเยจันเยสทิสาสหะ พวุฒชาติมัคขีลังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหสพัมมโรกานังมหาพัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสทะอิสราอาคูปัจเจกสวัตติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตเสียเทเทเวสพัมมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหะสมันทิยัง เอถะคันหะถะพันธถะลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถามาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหารจะสลังกัตตวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโกธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังพุทโธอสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสัสสะสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินทยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ 11 บทสวดมังคละสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทารัสสะสังคโหอนาคุลาจกรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะ ธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารวูจนิวาโตจะสันตุถีจกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสตาสมานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสักกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยัญจะอริยสัจจานทัสสนังนิพพานสัจฉิกิริยัญจะเอตัมมังคลมุตตมังอุทัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยสนะกัมปติอโศกังวิริชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงขัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ 12 บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิลาขังอมตังปณีตังยะทัชขะสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. 13 บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค Attā have jitaṃ seyyo, yā cāyaṃ itarā pajā, attadantassa posassa, niccaṃ saññatacārino. Neva devo na gandhabbamāro saha brahmunā, jitaṃ apajitaṃ kayirā, tathārūpassa jantuno. 14 บทสวดเกสปุตตสูตร Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena, etha tumhe mā anussavena, mā paramparāya, mā itikirāya, mā piṭakasampadānena, mā takkahetu, mā nayahetu, mā ākāraparivitakkena, mā diṭṭhinijjhānakkhantiyā, mā bhabbarūpatāya, mā samaṇo no garu. Yathā tumhe attanāva jāneyyātha, ime dhammā akusalā, ime dhammā sāvajjā, ime dhammā viññugarahitā, ime dhammā samattā samādinnā ahitāya dukkhāya saṃvattanti. Atha tumhe pajaheyyātha. Yathā tumhe attanāva jāneyyātha, ime dhammā kusalā, ime dhammā anavajjā, ime dhammā viññuppasatthā, ime dhammā samattā samādinnā hitāya sukhāya saṃvattanti. Atha tumhe upasampajja vihareyyāthāti. 15 บทสวดอุปเนยยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyuṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyaṃ, jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno, lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo vācāya uda cetasā, taṃ tassa petassa sukhāya hoti. Yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ, dhammo have rakkhati dhammacāriṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Esānisaṃso dhamme suciṇṇe, na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā.
16 บทสวดอปัณณกชาดก Apaṇṇakaṭṭhānameke dutiyaṃ āhu takkikā, etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahū ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca, ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati, dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ, ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. 17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล 18 บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ Namo me sabbabuddhānaṃ sabbagahañca devatā, suriyo cando bhummo budho guru sukro pamuñcasi, soro rāhu ca ketu ca sabbalābhā bhavantu me. Buddho dhammo saṅgho ca tiseṭṭho taṃ ratanattayaṃ, etassa ānubhāvena sabbalābhā bhavantu me. Sabbadukkhā vinassanti, sabbabhayā vinassanti, sabbarogā vinassanti, sabbasotthī bhavantu me.
19 บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 20 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Ahaṃ sukhito homi, ahaṃ niddukkho homi, ahaṃ avero homi, ahaṃ abyāpajjho homi, ahaṃ anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. 21 บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānaṃ me anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santane hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.